แบบนี้รับซื้อนะคะรับซื้อตามราคาเงินขึ้นเงินลงตามน้ำหนัก ค่ะ ตามราคาเงินปัจจุบันและตามน้ำหนักถ้าเงินขึ้นสูงกว่านี้ก็ขึ้นตามขยับตามถ้าเงินลงก็ปรับลงตามแล้วก็ชั่งน้ำหนักเอาอันนี้ก็น่าจะประมาณ30กรัมอันนี้ก็จะประมาณ10กรัมอะไรเงี้ย10ถึง10กรัมไหมอาจจะถึง อาจจะไม่ถึง10กรัมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะ30กรัมสองอันนี้น่ารวมกันน่าจะดูอยู่ที่ประมาณ40กรัม นะคะ ราคาที่รับซื้อนะคะชัดเจนเลยป้านาถรับซื้อ ตามราคาเงินขึ้นเงินลงและชั่งน้ำหนัก ราคาเงินปัจจุบันในวันนั้นๆนะคะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าฉันรับซื้อเท่านี้เท่านี้นะคะเป็นไม่เหมือนเหรียญเหรียญนี่จะพูดได้เพราะเหรียญเขามีขนาดเดียวไซส์เดียวอันนี้เขาจะมีหลายไซส์หลายขนาด หลายขนาดมากหลายแบบหลายรูปแบบหลายขนาดอย่างเหรียญเนี่ยรัชกาลที่6แน่นอนเลยก็คือ1บาทก็คือหนัก15กรัม เนี่ยค่ะ1บาทหนัก15กรัมแล้วก็บอกได้เลยราคาเท่าไหร่อย่างนี้ เงิน 99.99 เงิน อันนี้จะเรียกว่าเงินเต็มอะค่ะเงิน 100% น่ะนะคะเงินเต็มแต่ถ้าแบบนี้นะคะ ที่เราซื้อเราจะเสียภาษีเสียแวกอะ 7% 10,000ก็ 7% นี่ 10,700ใช่ไหม ก็ถือว่าไม่เยอะนะใช่ไหม 10,700โอ้เยอะเนาะเยอะเยอะเยอะนึกว่า70 10,700เยอะอยู่เสียภาษี 7% คือซื้อปุ๊บขาดทุนเลยอะนะคะเนี่ยค่ะป้านาถึงได้แนะนำนะคะ เก็บอันนี้ค่ะ เก็บเป็นเหรียญเป็นเหรียญนะคะจะไม่ต้องเสียภาษี แล้ว ราคา ก็ขึ้นลงตามกันแหละราคาขึ้นก็ขึ้นเหมือนกันนะคะลงก็ลงเหมือนกันแล้วเราไม่ต้องเสียภาษีด้วย อย่างนี้ถ้ายิ่งมีใบ cer นะคะใบ cer ที่ใบ cer ที่ออกจากกรมอ่ะยิ่งเป็นการที่การันตีได้ดีที่สุดเลยถ้ามีใบ cer แต่ถ้าไม่มีใบ cer ถ้าเป็นเหรียญดูแล้วว่าเนื้อเงินก็โอเคอ่ะจบกันที่เนื้อเงินนะคะแต่เหรียญพวกนี้ไม่มีปลอมเลยค่ะตามที่ปรากฏเจอไม่เคยมียังไม่เคยเจอเหรียญปลอมนะคะยังไม่เคยเจอ เนี่ยค่ะ เหรียญแบบนี้ยังไม่เคยเจอนะคะหรือใครเคยเจอก็ลองคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าใครเคยเจอเหรียญปลอมมั่งนะคะแต่สำหรับป้านาถนะป้านาถยังไม่เคยเจอ เหรียญ จริงๆเหรียญพวกนี้น่าเก็บนะคะเหรียญอีกหน่อยนะถ้าเขาเอาไปหลอมกันหมดเหรียญนี้จะหายากมากจะไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นป้านาถก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะใครหลอมก็หลอมไปนะคะเราก็เก็บแบบที่ไม่ต้องหลอม ถึงเวลาถ้าคนอื่นหลอมหมดก็เดี๋ยวเอาออกขายฝันนะคะฝันความคิดจะได้เท่าไหร่จะได้แบบไหนไม่รู้แต่คือคิดไว้แบบนั้นค่ะตั้งใจแบบนั้นความตั้งใจกับความเป็นจริงนี่ยังไม่รู้ว่าจะสวนทางกันหรือเปล่าค่ะ